กะลูกก็บ่มีหยังให้นอกจากมาสานฝันและก็สู้เพื่อครอบครัว และก็เอื้อยอ้ายเอื้อยน้องซุผู้ซุคนที่แบบคอยท่าให้กำลังใจและก็คนอยู่ข้างหลังหนูหลายผู้หลายคนที่ให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นพ่อๆแม่ๆบ้านฮักเป็ดน้อย แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเพชรลำเพลิน และก็อาจารย์ครูบาอาจารย์ซุผู้ซุคน และก็แม่วิไลพรที่ให้โอกาสและก็แรงผลักดัน และก็ขาดบ่ได้ที่สุดก็คือคุณย่าสุภาพ และก็แม่พรพิรดี และก็พ่อมานพที่ให้อีหล่าได้มาอยู่จุดนี้
นะคะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้คือคำเว้าจากใจแล้วก็ไม่มีเสแสร้งนะคะ เพราะว่าเขาเด็กน้อยผู้นี้เขาเป็นคนซื่อๆใสๆคิดว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นนะคะ พี่น้องเฮาฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพ่อใหญ่กับแม่ตุนคำทางฝั่งซ้าย เดี๋ยวหลังวันเกิดนะคะ หลังวันเกิดแม่พรจะพาลูกไปเยี่ยม แล้วก็มื้อใดเดี๋ยวแม่พรแจ้งอีกทีหนึ่ง เพราะว่าวันที่ 14 เรามีงานรับเชิญ แล้วก็วันที่ 16 เราก็มีงานรับเชิญอีก แล้วก็วันที่หลังวันที่ 16 แม่พรคงสิลงไปใส่เสียงผลงานเพลงราชินีชาวดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่าง ตอนนี้วงเฮาใกล้แล้ว ห้อมแล้ว เจ็บท้องแล้วพี่น้อง โอ้ย คันแม่นคนท้องก็ห้อมสิออกแล้วนะคะ
หนูก็ตกใจเบิดแม่
แม่นบ่พี่น้องเฮานะคะ ใกล้ออกแล้วพี่น้อง ใกล้คลอดแล้วนะคะ สำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนั่นก็คือวันที่ 30 กันยายนนี้เราทำการเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้นะคะ เข้มข้นขนาดเลย เข้มข้นขนาดเพราะหยังพี่น้อง โชว์ปีนี้เรามีโชว์อะไรบ้าง เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เบิ่งกัน และก็ปีนี้มีหยังแน่ที่แฟนคลับสุผู้สุคนซอยเหลือกัน จับมือกัน เราจะทำยังไงให้เราเดินไปอย่างสมบูรณ์ แล้วก็วันที่ 30 กันยายนเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้มื้อเปิดฤดูกาลของเฮาออกมาสมบูรณ์ที่สุด สวดๆ ให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ สวดๆ พี่น้องทั้งบ้านนำ พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลก ที่ซอยเหลือกัน แล้วก็ซอยพยุง ซอยอุ้มชู ซอยแม่พร วันนี้งานวันเกิดลูกสาวนะคะ แม่พรจัดขึ้นกะหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างแหละ คือแม่พรเว้าให้ฟังนั่นแหละ แล้วก็พิเศษวันนี้เขาไม่เคยทำเลย
โอเอะร้องเพลงหรือยัง
ครั้งแรกในชีวิตเขาที่ได้จัดงานวันเกิดเนาะ ดีใจเด้พี่น้อง คันแม่นจั่งเฮา เฮาก็ฮ้องไห้เด้ มันบ่เคยพ้อเนาะ ในชีวิตของเฮา ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่เคยเจอเนาะ ดีใจนำคำหล้าเด้อลูกเด้อ เจริญเจริญลูกนะคะ เอา ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้เรามาร่วมใจกัน happy birthday ก่อน ก่อนสิพี่น้องสิได้เบิ่งหลายๆ บรรยากาศจากนี้ไปเนาะ มา มาหรือยัง มาหรือยัง ลูกๆ มาหรือยัง พวกคือสีเสื้อไผ่คักแท้ คือสีพักกันเสื้อไผ่แท้
ชุดสีขาวหรือสูท ยกแขนขึ้นก็บ่สูทมันยกขึ้นบ่ได้มันตึง
มา ฮึบฮึบฮึบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว นะคะ เอา อย่าพากันไห้เลยล่ะเดี๋ยวเห็นตาผู้ใดก็มีแต่ผู้ตาแดงๆวันนี้เป็นอะไร <laughs> โอ้โห มาแล้วนีน่าออกก่อนหมู่เลย อ่ะหนูพูดอ่ะหนูพูดลูกอวยพรพี่สาวเร็ว
ขอให้พี่คำหล้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะกับวงเราไปนานๆนะคะ
อ้าว จากเบาเดี๋ยวลูกสาว เดี๋ยวว่ามียังดอกไห้อย่างเดียว
เอ้ยดีใจ
เอ้ยดีใจ
ใจครับ
วันนี้หนูแต่งหน้าสวยเป็นมา แต่งหน้าสวยเพื่อจะมาเป่าเค้กกับพี่คำหล้า <laughs> อ่ะ แล้วคุณพ่อเราไปไหนลูกคุณพ่อไปไหน ฮะ คุณพ่อไปไหนอ่ะ เหรอ คุณพ่อเชิญมาอวยพรลูกด้วยนะคะ คุณพ่อผู้ใหญ่สายจวดมาอวยพ ลูกนะคะ ว้าว มีตั้งแต่เค้กเป็นตาหักตาหักแบบนี้
คือหลายก่อนแท้
เดี๋ยวนะคะว่าหันมันล่มมันไต่เทียนมาได้ก็เลยสาจักหน่อยเนาะ
คือหลายก่อนแท้แม่
หลายตัวมีแต่คนหัก ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่พี่น้องสนับสนุนเข้ามา นั่นแหละคือเค้ก ก้อนสำคัญของทุกๆคนนะคะพี่น้อง บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงของพี่น้องที่สนับสนุนมาเด้อ นั่นคือ เค้กก้อนใหญ่ ที่พวกเราได้รวบรวมกัน นะคะ กลายเป็นเค้กก้อนมหาศาลเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกขอหักแพงกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ดีใจแทนลูกแล้วกัน เขาวันนี้เขาไม่พูดอะไรมากมีแต่ร้องไห้
ดีใจ
ดีใจ
ไม่เคยมี เป็นพรจัดใหญ่ให้จัดหนักให้เป็นครั้งแรก
เนาะ เอาพี่น้องเฮาจังใดก็ตามแต่ฮักแพงแบ่งปันกัน เกิดเป็นมนุษย์ฮักกันพี่น้องอย่าว่าให้กันอย่าสั่งกัน บ่มีผู้ใดอยู่พอ100 ปีจักคนนะคะ มีหยังเฮาสร้างความดีกันเด้อพี่น้อง บอกลูกๆทุกคนด้วยนะคะ อย่าอิจฉาริษยากัน ให้ฮักแพงกัน นะคะ เกิดมาร่วมกันแล้วฮักแพงกันทำงานร่วมกันยังมีความสุขลูกๆทุกคน วันนี้เป็นวันดีนะคะ เอา อีหล่าคือบ่ไปยืนใกล้เค้กแล้วลูกสิได้เป่าเค้กตัว
หนูสิย่างเลาะเอาก็ได้ อยากเห็นพ่อกับแม่ยืนใกล้กัน
ยัง
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะลูกสาวก็ได้ปวดโพดเอาอวยพรให้ลูกหน่อย เขาอยากได้พรจากพ่อเอาคุณพ่อ ยืนก็ได้ลูกมันปวดขาใช่ใช่ใช่
เหมือนลูกอีกคนหนึ่ง โดยความจริงใจครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดน้อง ลูกสาวคำหล้า คำหล้าลำละครเพชรลำเพลิน ตั้งแต่มือแรก ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งซ้าย พี่น้องทั่วโลก พี่น้องที่ อยู่ในไทย ด้วยความจริงใจครับ ผมรู้สึกเหมือนลูกสาวอีกคน เหมือนกับพี่สาวของ น้องนีน่า เหมือนกับ รถเมย์ เหมือนกับเล็กต้าเหมือนกับนีโน่ เหมือนกับ ลูกๆเพชรลำเพลินสุขุสุคน บ่มีระยะอะไร เป็นอีกวันที่ ผมที่อยาก บ่ได้สร้างภาพนะครับ บ่ได้สร้างภาพวันนี้ซึ่งเป็นวันที่พิเศษสุด ตลอดชีวิตครับที่ผมสู่มา ขอให้ นะครับ ลูกสาวคำหล้าเด้อ นะครับตั้งใจ เหมือนกับที่พ่อ ตัดสินใจว่าไปหาหนู พาหนูไป พาหนูทำกิจกรรมอะไร ตั้งแต่วันแรก พ่อสื่อถึง มนุษยชน สื่อถึง ประเทศฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับอันนี้ด้วยความจริง ว่าได้เกี่ยวกับเรื่องไหน ผมอยากให้ว่าคนคนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเบื้องหลัง แต่เกี่ยวกับเรื่อง การสู้ชีวิตของคน เราจะทำยังไงคนที่อยากสร้างฝันเนี่ยบางทีลุ่มดอนหรือ มันเป็นโอกาสและจังหวะของมนุษย์ครับ ทุกคนมีโอกาส มีจังหวะและโอกาสแต่ว่ามันคือวันเวลาแค่นั้นที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จเมื่อนี้พ่อ ในนาม ถึงขอให้เป็นตัวแทนของพ่อฝั่งซ้าย พ่อใหญ่หรือ แม่คำตูนแม่ตูนคำนั่นที่พ่อบอก นะครับเธอเป็นตัวแทนเด้ออวยพรให้ลูกสาวคำหล้า ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องสปป.ลาว ขอให้ลูกสาวจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ ลูกสมหวังดังตั้งใจหมาย ขอให้เป็นคนที่เป็นตัวแทนของพี่น้องฝั่งซ้าย นำพา ความ เจริญรุ่งเรือง ให้กับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไป พอหักด้วยความใจ นะครับ นี่คือ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องคำหล้า พ่อบ่มีหยังให้ นอกจากว่าขออวยพรให้น้องคำหล้า
เชิญลูกๆทุกคนขึ้นมาร่วมกัน Happy Birthday นะคะ หยุดก่อนนะคะลูกนะมาเชิญบนเวทีทุกคนเลยค่ะ เชิญบนเวทีทุกคนเลยนะคะ
ประสบความสำเร็จตามฝันครับ ตั้งใจลูก เชื่อพ่อเชื่อแม่
ได้ยินไหมคะเชิญบนเวทีทุกคนค่ะ เชิญค่ะ
เหมือนลูกสาว
เชิญค่ะทุกคน
เหมือนลูกสาว